ขอบคุณพระเจ้า เรามาร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ เพื่อไม่ให้พระเจ้ารอนาน สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูขอบคุณพระองค์สำหรับเวลาดีๆ เวลานี้ที่เราได้มาร่วมกันในการที่เราจะนมัสการพระเจ้า ฟังถ้อยคำของพระองค์และอธิษฐาน ร้องทูลต่อพระองค์ในทุกๆเรื่อง ในทุกเรื่องราว ในทุกการกระทำ ในทุกการปฏิบัติของเรา ให้พระองค์ทรงรู้ ให้พระองค์ทรงช่วย ช่วยเรา ด้วยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อาเมนค่ะ
สรรเสริญนะครับ พระเจ้านะครับ เวลานี้ก็พระองค์ทรงเป็น พระพระเยซูทรงเป็นผู้เดียว พระเยซูทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ พระองค์เป็น พระองค์เป็นทรงเป็นผู้ที่สง่าราศีและงดงามที่สุดในพวกเรานะครับ องค์บริสุทธิ์ พระองค์ทรงงดงาม พระองค์ทรงประทับในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราช พระองค์ทรงครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้าตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ องค์สันติราช พระองค์ทรงงดงาม พระองค์ทรงประทับในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราช พระองค์ทรงครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรงสมควร พระองค์ ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวาง ทุกสิ่ง ต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรจะได้รับ คำสรรเสริญ พระองค์ ทรงสมควร พระองค์ ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์ และข้าวาง ทุกสิ่ง ต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว
สวัสดีครับ
ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ลูกขอบคุณพระองค์พระองค์ทรงเป็นผู้เดียวพระองค์ทรงเป็นจอมโยธาพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายของเราทุกๆคน พระองค์ทรงเป็นพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราทุกๆคนลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน
อาเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีครับพี่แผน
สวัสดีนะคุณแผน
เวลานี้เราก็มาฟังพระวจนะคำของพระเจ้านะครับหนึ่งตอน ในกาลาเทียบทที่ห้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบหกนะครับ ในเรื่อง การดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณนะครับ ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ ได้เอาเนื้อหนังกับความอยาก และตัณหาของเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว ถ้า
นั่งนี่นั่ง
เรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ
นั่ง
ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย เราอย่าถือตัว อย่ายั่วโทสะกัน และอย่าอิจฉาริษยากัน สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับ ในบริบทนี้ในข้อถ้อยความในถ้อยคำนี้ได้กล่าวว่าชีวิตที่ตรึงเนื้อหนังไว้บนกางเขนในข้อที่ ยี่สิบสี่ ผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์ได้เอาเนื้อหนังกับความอยากตัณหาราคะของเนื้อหนังของตัวเองตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว คือผู้ที่ติดตามพระคริสต์อย่างแท้จริง ไม่ยอมให้ความอยากของเนื้อหนังควบคุมชีวิตอีกต่อไปนะครับ คนที่อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าหรืออยู่ในในพระคริสต์จะไม่มีความอยากที่จะให้เนื้อหนังอ่าเนื้อหนังมานำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอีกต่อไปนะครับต่อมาพวกเขาได้ตรึงไว้แล้วกับกางเขน ซึ่งหมายถึงการตัดขาดจากอำนาจของความบาป ตัดขาดจากอำนาจของความบาปและความมืดในชีวิตประจำวันของพวกเรานะข้อคิดในตอนนี้นะครับก็คือการเชื่อในพระคริสต์ไม่ใช่แค่การยอมรับแค่ในใจหรือแค่คำพูด แต่เป็นการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะละทิ้งชีวิตหรือตัวเก่านั่นเองครับ ตรึงไว้แบบตรึงไว้แปลว่าไม่มีการกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกต่อไป คือเราฝากไว้กับพระเจ้า เราตรึงกับพระองค์ครับ เราต้องการถามตัวเราเองในทุกๆวันว่ายังปล่อยให้ตัณหาหรือความอยากได้อยากมีอยากมีอำนาจเหนือเราอยู่หรือไม่ ก็คือเรายังปล่อยให้คือเป็นคำถามนะครับว่าเราณวันนี้เรายังปล่อยให้ตัณหาความคิดที่เป็นเนื้อหนังหรือความอยากได้อยากมีของเราเนี่ยนำพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือไม่ สอง การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ในข้อที่ยี่สิบห้าได้กล่าวว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย ในข้อนี้ได้กล่าวถึงคริสเตียนที่ไม่ได้มีเพียงชีวิตใหม่ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ชีวิตใหม่ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เท่านั้น แต่ต้องดำเนินชีวิตหรือใช้ชีวิตทุกๆวันด้วยการตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือให้พระวิญญาณของพระเจ้านำเราในทุกๆวัน ข้อคิดของข้อนี้นะครับได้บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพียงพลัง ไม่ใช่เพียงพลังแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงนำเราทุกคนนะครับอาเมน การดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือตามพระวิญญาณหมายถึงการฟังเสียงของพระเจ้าในแต่ละวัน ในการฟังเสียงของพระเจ้าในแต่ละวันเนี่ย มีอยู่ ของผมสำหรับตัวผมเองก็คือมีอยู่สอง สอง สองทางครับที่เราที่เรา สำหรับตัวผมนะครับ ก็คือการฟังถ้อยคำจากพระเจ้าผ่านพระวจนะคำของพระองค์ กับ การฟังถ้อยคำของพระเจ้า ผ่านความรู้สึก แต่อันอันหลังนี่คือถ้า ถ้า ถ้าไม่ชัวร์เราต้อง อ่าเราต้องยึดพระคัมภีร์ไว้เป็นเป็น เป็นอันดับแรกนะครับ ในการชีวิตในการดำเนินชีวิตตามพระเยซูคริสต์ ต้องเชื่อฟังไม่ใช่แค่มีความรู้ ทางพระคัมภีร์ ต้องเชื่อฟัง ถ้อยคำของพระเจ้า ไม่ใช่แค่ฟังอ่าไม่ใช่แค่มีความรู้ในแค่ พระคัมภีร์เท่านั้น สาม เลิกถือตัว เลิกถือตัวเลิกอิจฉาและเลิกยั่วโทสะ ในข้อยี่สิบหกได้กล่าวว่าเราอย่าถือตัวอย่ายั่วโทสะกันและอย่าอิจฉาริษยากันเลย ความหมายของข้อนี้ได้บอกว่าเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณจริงๆอย่างแท้จริงจะไม่มีที่มี จะไม่มี ที่สำหรับความเย่อหยิ่ง ก็คือ ความเย่อหยิ่งจะไม่ปรากฏในชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในตัวเราการแข่งขัน การอยาก อ่า การแข่งขันกัน อย่างไม่มี อย่างไม่บริสุทธิ์หรือความอิจฉา นะครับคริสตจักรได้เดินตามพระวิญญาณบริสุทธิ์คือคริสตจักรที่มีใจถ่อมสุภาพ รวมถึงตัวเรานะครับเพราะเราคือพระวิหารของพระเจ้าความอิจฉาริษยา และการยั่วโทสะนั้นเป็นผลของ การดำเนินชีวิตของเนื้อหนัง ไม่ใช่โดยพระเจ้านะ ให้เราทบทวนตัวเองนะครับว่าเราเป็นผู้นำ เราเป็นผู้นำหรือเปล่า เราเป็นผู้นำเสนอพระคุณหรือเป็นแหล่งแห่งความขัดแย้งกันแน่ คือ อันนี้คือที่ผมได้วันนี้นะครับ ชีวิตฝ่ายวิญญาณ ชีวิต ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์คือชีวิตที่ ตรึงเนื้อหนังไว้กับกางเขนหนึ่ง สองดำเนินตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์สามดำเนินชีวิตในความถ่อมสุภาพและรักซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณด้วย ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทุกลมหายใจของเราเข้าออกนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าในนามพระเยซูวันนี้ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าที่มาจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ในการดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงให้เราดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ โดยถ้อยคำของพระองค์โดยพระคัมภีร์ โดยความรัก ความเมตตา ความซื่อสัตย์ และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในเวลานี้ลูกขอบคุณพระองค์ ขอถ้อยคำนี้ตกเข้ามาในอยู่ในใจลูก และพี่น้องทุกๆคนในการดำเนินชีวิตติดสนิทกับพระเยซูคริสต์โดยอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ